ปอนไม่เป็นแน่นอนเพราะว่าการขำเมื่อกี้คือการขำแบบบริสุทธิ์
ปอนปอน ปอน
ขโมยบริสุทธิ์
มั่วมากเลยเป็นกูวะกูไม่ได้เป็นสักทีอ่ะ
เออทำไมต้องเป็นพี่
อันนี้บอกให้โคตรเสีย
ทำไมต้อง
ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้พี่เป็นพี่ไม่ได้เป็น
มันจะเป็นพี่ได้ไงเพราะมันเป็นผม
ไอ้ปอนไอ้เหี้ยมึงหลอกกู
ไอพี่ชั่ว เอามาพบกันในเกมแล้วนะทุกคนวันนี้เรามาเล่นกับการินพี่เก่งแล้วก็ย่าตาลิบันนั่นเองนะฮะ ต้องมาทางนี้แน่นอน เฮ้ยสนามเล่นลิ้นทุกคนมาเล่นลิ้น <laughs> ยันแล้วกูจะฆ่าใครล่ะแล้วทำมามุดกันขนาดนี้ พี่เก่งเนี่ยสมควรตายที่สุดแล้วเดินเดินยั่วเกิน โหวตเหมือนเดิมเจอแล้วโหวต
ใช่
ก็คือส้มกับเขียวเขียวนะ
โอ้ ผมเพิ่งเป็นไป
ปอนปอน ปอนพี่กลิน
ปอนเหรอ ผมคิดว่าปอนครับเพราะการพูดของปอนรู้สึกแบบผมอย่างเงี้ยครับตลอดเลยครับ
พูดแบบนี้มาตลอด
ใช่ผมเห็นด้วยพี่โหวตเลย
เออใช่ อ่ะกูเอาด้วย
เฮ้ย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 
กูคิด
เอาจริงๆนี่ผมนี่เป็น sense เรื่องการจับผิดคนมากครับผม
เดี๋ยว
ใช่ผมเชื่อพี่ผมเชื่อ
confirm ว่าปอนเป็นครับ
อะไรโหวตกูกันยังไง เดี๋ยว
นี่ถ้าผมเดาถูกนี่ผมมี
แล้ว
sense มากเลยครับ
เขา
ผีโง่
กูว่าไม่จบ
เย้
เอ้าทำไมหลุดจากห้องวะเนี่ย
เดี๋ยวกูเป็นอีกแล้ว การินอยู่ไหนพี่การินอยู่ไหนพี่การินอยู่ไหนพี่การินอยู่ไหน กูเลยอยากกินตับเหลือเกินเมื่อกี้ใส่ร้ายกับผมเนี่ยพี่การินอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่นี่ไง มันเกี่ยวมาหลายรอบแล้ว ไอ้ย่าหวดไอ้ย่าหวดแล้วเราจะอยู่เงียบๆไปนะฮะ
ออกจากห้องพยาบาล
สีส้มเป็น สีส้มเป็น
ใช่สีส้มสีส้มไม่ออกจากห้องพยาบาล
ใช่เพราะว่าสีส้มฆ่าห้องไฟแล้วก็มุด
เดี๋ยว
ออกมา
ก็มุดหนีขึ้นบน
อะไรกันครับเนี่ย
พี่ดูกล้องอยู่พี่ดูกล้องอยู่
ผมว่าพี่ปอน
เฮ้ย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 อย่ารุมอย่ารุมดิ
ไม่หลังจากฆ่าเสร็จปิดไฟด้วยนะ
เป็นบ่อยอย่างวะพี่เนี่ยอัจฉริยะเว้ย
กู
มันเร็วโดยสันดานอยู่แล้วมันเลยได้เป็นบ่อยพี่
มัน
ใครเป็น GM เกมนี้โหวตให้กูเป็นทุกตาเลยไม่งเป็นอะไรกับกูนักหนา
โอ้โหโง่เกิน
ผมจะเดินฉีกมาทางนี้เผื่อมีคนดูกล้องอยู่ แล้วก็ไม่มีสักราย ย่าทำไรย่าทำไร ผมจะเดินอยู่เงียบๆนะฮะอยู่เงียบๆอยู่ในท่อเนี่ยอยู่จนกว่ามันจะรี
โอ้ยเหี้ยยาตายสัตว์เพิ่งเดินอยู่กับมันเมื่อกี้
ปอนไม่เป็นแน่นอนเพราะว่าการขำเมื่อกี้คือการขำแบบบริสุทธิ์
ปอนปอน ปอน
ขโมยบริสุทธิ์
มั่วมากเลย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อันนี้คือขำแบบธรรมชาติแบบไม่เฟกไม่เฟกไม่ตอ
มัน สองคนที่กูสงสัยก็คือมีมึงกับสีแดง แค่นั้นแหละ
สีแดงกูไม่รู้
หัวเราะกับการที่แบบ
ไม่สีแดงผม
เอาง่าย skip ไปก่อน skip
ไม่สี
พี่ชนะ
ไปก่อน
แดงอยู่ห้องแอดมินตลอด
ผมอยู่พี่นะห้องแอดมิน
สีแดงอยู่ห้องแอดมินตลอดพี่
อ้าว
มาทดสอบกัน
กาลิน
ถ้าพี่การินไม่
ว่าโคนอสอ่ะยังไงก็โคนอสมีใคร
ถ้าพี่การินไม่เป็นนะ
ถ้าไม่ใช่กาลิน
เชื่อกูไหมว่าต้องเป็นโคนอส
ถ้าพี่การินไม่เป็นนะกูสงสัยพี่เก่งว่าพี่เก่งบอกอยู่กับไอ้ย่าเมื่อกี้
ก็คนน้อย อ้าวเฮ้ยพี่ skip นะเมื่อกี้
กูเตรียมตัวเลย
เออไอเก่งว่าวะ
ว่าแล้วไอ้เหี้ย กูบอกให้นะสีส้มนะสีส้มนะเนียนนะเมื่อกี้พี่วิ่งมาห้องไฟเว้ยเองอ่ะวิ่งกลับไปฆ่าใช่ป่ะ
พี่ผมมาวิ่ง
แล้วเองก็โหวตเอง
ผมยอมรับผมวิ่งกลับไป
เองวิ่งกลับไปทำไมวะ
ผมวิ่งกลับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทำไมสีแดงยังไม่วิ่งสวนผมไปผมหยุดอยู่ตรงนั้น
เอง ไม่ ไอ้เหี้ยกูสับสนว่ะเองโหวตใครเนี่ย
ผมเอาตรงๆแล้วจากใจผมบ่นพี่เพราะผมวิ่งกลับไงแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ชนะมันวิ่งผ่านผมไป
What the fuck
แล้วก็
ไอ้เหี้ยกูว่าสีฟ้าเป็นสีฟ้าแม่งโอ้โหโดนเองโดนสีฟ้าละ
อ๋อ
ว่าสีฟ้ามุดท่อมาจากห้องพยาบาล
อ๋ออ๋อไม่ขึ้นพวกมึงกับกูอะเดินเฉี่ยวกันบ่อยมากเออเดินแบบห้องนู้นห้องนี้แบบกันหน้าห้องบ่อย
มาห้องไฟ เฮ้ย โอ้โหเออจัดอ่ะ แพ้แล้วทำไมต้องเป็นกูวะกูไม่ได้เป็นสักทีอ่ะ
เออทำไมต้องเป็นพี่
อันนี้บอกให้โคตรเสีย
ทำไมต้อง
ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้พี่เป็นพี่ไม่ได้เป็น
มันจะเป็นพี่ได้ไงเพราะมันเป็นผมเนี่ย
ไอ้ปอนไอ้เหี้ยมึงหลอกกู
มันจะเป็นพี่ได้ไง
เอา player เพิ่มเปล่าพี่ฆาตกรเป็นสองไหม
ไม่ย่าเดี๋ยวกูไปออกกำลังกายแล้ว
มันสองอัตโนมัติอยู่แล้วพี่ตั้งไว้สองอยู่แล้ว ก็คือถ้าคนเยอะเนี่ย8 คนเนี่ย2 คน
ใครเป็นขอฆ่าพี่เก่งก่อนนะ
มา
แค้นนี้กูจะมอบให้พี่เก่งโดยเฉพาะ
ศพแรกนี่พี่เดินไปซ่อมฆ่าแล้วไปซ่อมใช่ไหม
เอออย่างที่เองเดาเลยถูกเลย
เฮ้ยเอาว่าฆ่าไม่ให้หมด
เฮีย เป็นไงบิ๊กเว้ย
ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
ไอ้ยามันใจเทคนิคเว้ยเทคนิคของพี่กาลิเทอร์ไม่ได้เป็นอีกแล้ว มาถึงโหวตเลย
วอดพี่เก่งออก
เดี๋ยวอันนี้พี่เพิ่
วอดเลย
มกูดาว
วอด
เดี๋ยวก็
เลย วอดเชื่อผมพี่วอดกันเลย
โหวตเลยใช่ไหม
วอดเลยพี่เก่งเอาออกไปเลย เอาออกไปเลยออกจากยานนี้ไป
กูว่ากูไม่ได้เล่นแน่เลย
Confirm ครับ confirm
เมื่อกี้มีขาวดำแล้วก็ไอแบ็ค3คนนะที่โหวตมั่ว จ้องไว้เลยพี่
ทำไมย่าเชื่อใจพี่แปลกๆวะ
ยาเป็น
เก็บไว้ย่าไว้เก็บไว้ย่าไว้
คนอ้วนไม่โกหก
เก็บไว้ย่าไว้ดีกว่าไม่ต้องฆ่าย่า เอา ไอ้บิ๊กกดไอ้บิ๊กกดไอ้บิ๊กกด เฮียแก้อย่างไวเลยใครแก้วะ
โอ้จะเสร็จอีกอยู่แล้วไม่
ทำไมข่าวเจอบ่อยจังอะ
ผมเนี่ย คือผมเดินตั้งแต่ล่างขึ้นมาเพราะเห็นมันดังตืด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 แล้ว
ไม่ศพอยู่ตรงไหน
ต้องบอกเลยเหรอศพอยู่ในห้
เอาพี่กลิน
ใช่
องกล้องอ่ะ
คือเอาง่ายผมออกจากจุดเกิดเหตุมาตั้งนานแล้ว ก็คือดำมาอยู่กับเอ็ม
ที่ป้ายแบ็ค ไม่แบ็คก็ย่าสองคน
ไม่ ไม่ไม่ผมตอนนี้ผมสงสัยพี่เก่งเพราะว่าพี่เก่งอาจจะแบบว่ามุดท่อ
สงสัยอะไรพี่อยู่กับการิน
โชว์พี่การินแล้วพี่การินแบบว่าขำ
ฉากนี้กูอยากยิ้มให้ทุกคนเห็นเหลือเกิน
พี่สิงร่างกับการินแล้วการินมันเห็นดอกไม้อยู่บนหัวมัน
จริง ไม่ ไม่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 
ก็เลยขำ
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎี
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
สูงมาก
อาการิน มึงพูดให้เขา
ผมว่าพี่ผมว่าสีชมพูเพราะว่า
ใครจะไปคุมอาการินได้
ไอ้ย่าโหวตใคร
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่
ผมว่าพี่เก่ง
Confirm ถ้าเก่งเป็น
ผมยังไม่ พี่เก่งถ้าพี่กลินบอกอย่างนั้นนะผมก็ว่าพี่เก่งไม่น่าจะเป็นแล้วแหละ
เอาตีนมาอุดปากพี่เลย
ใช่
พี่เก่งโหวตใครไปยังอ่ะ
งั้น skip พี่โหวตสีดำเพราะพี่
ผมหมดสีชมพู
ก่อนเลย
ใช่
ไม่คือ
skip ไลน์
มันจะ
ไม่รู้อะ
เชี่ย
มาติดในท่อขึ้นมา
ผมเชื่อไอ้แบ็คเพราะว่าผมอยู่กับไอ้แบ็ค
อ้าว
สวยพี่ ถูกต้องเลยพี่ผมจะตื้อต่อแล้วนะพี่
เยี่ยม เยี่ยม
เอ้า หลุดเฉย
ใช่ไอ้ย่าเด็ดหลุด ขาแค่คนเดียวจะทำยังไงชนะแน่นอนเดินตามไอ้แบ็คเดินตามไอ้แบ็คเดินตามไอ้แบ็ค เดินตามไอ้แบ็คเดินตามไอ้แบ็ค ตอนนี้เราจะลองไม่โหวตดูนะทุกคนเราจะลองไม่ฆ่าดูแล้วปล่อยให้แบบเขาคิดว่าเป็นใครกันเราจะเดินตามไอ้แบ็คเดินตามไอ้แบ็ค เดี๋ยวพอปารีพี่กลินแก้ไฟต้องฆ่าไอ้แบ็คเลย <laughs> ไม่งั้นกูแพ้ดิทุกคน เดี๋ยวเดินตามไปเดินตามไป เดินตามไปได้แบ็คเดินตามไปแบ็คเดินตามไปแบ็ค <laughs> ตอนนี้เราจะไม่ฆ่านะทุกคนเราจะไม่ฆ่าเราจะไม่ฆ่าเฮ้ยแต่ว่าผมได้ฆ่าอย่างเฮ้ยได้ฆ่าไปคนเดียวแต่ไม่เป็นไร ตอนจบเราจะไม่ฆ่านะ เราจะปล่อยให้มันจบแบบงงๆแบบเฮ้ยชนะได้ไงอะไรแบบเนี้ย ภารกิจยังเหลืออีกยาวยังไงก็ชนะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงกันไหมว่ามันจะใครจะเป็นคนโหวตปรับโหวตเลยโหวตเลยเสี่ยงดู
เอ้ยกำลังจะ
พี่บอกเลยนะพี่เห็นไอ้ย่าหลุดออกไปต่อหน้าต่อตาพี่เลยแล้วพี่ว่าน่าจะคนนี้ว่ะแบ็ค เพราะพี่เดินกับแบ็คทางเกมเลย หรือว่าเป็นไอ้แบ็ควะ
ไม่มั่นใจว่า ผมก็ตั้งเคสอยู่นะผมก็สงสัยพี่นะ
ไม่ จำได้ว่าตั้งแต่ตีแรกที่แบ็คกดตื้อๆพี่ก็อยู่ข้างหลังแบ็คอยู่เลยเดินตามแบ็คด้วยแล้วไม่ใช่กูคนฆ่า
ค่ะเป็น confirm
แล้วพี่ก็ โหวตไอ้เหลืองด้วย
ดำก็ได้สงสัยชิบหายกูงงไปหมดละ
<laughs> ชิบหาย สึกความงง
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะสีขาวสีน้ำเงิน
แต่ไอ้แบ็ค
ใครวะใครคือผู้บริสุทธิ์วะไม่ข่าว
ไอ้แบ็คมันบอก ไอ้แบ็คมันบอกมันทำเลย
ไปวะผมครับสีดำยกมือแล้วครับเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
กูไม่รู้ว่ากูตัดสินใจยากตอนเนี้ยปวดพี่การินก็เลยกัน <laughs> กูจำอะไรไม่ได้
อ่ากูว่าดำไอ้สัตว์
ก็ผมเดินตามไอ้แบ็คตลอดเลยนะแต่ว่า
เอ้า
อยู่ดีๆโดนโหวตเฉยไม่รู้โหวตดำไปแล้ว
โอเคงั้นผมบทนี้แล้วกันบทดำแล้วกันไป ดำด้วย
เรียบร้อยไปชนะ
ไปชนะแล้ว win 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 win
win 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 ชนะขาดลอย
ชนะ ว่าแล้วเขาหัวเราะอะไร
โอ้โหว่าแล้วเขาหัวเราะทำเลยใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห
ใช่ ชนะขาดลอย บอกแล้วเนี่ยผมนักสืบไอพีชั่ว
บอกแล้วเดี๋ยวผมได้ <laughs>